ดีฮานอยฮานาเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้นี่
เวียดนามสามตัว
โอเค
นาปาล์มยีทมารีนใส่มันไหมหรือว่าเราจะ synchronize takedown
เอ่อซิงโคไนเทคเอ้ยเดี๋ยวนะธนูก่อนธนูก่อน โอเคหนึ่งสองยิง
He's down.
เคลียร์ เจออีกตัวหนึ่งใช้ เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยไอ้ตรงนี้มันมีอะไรวะเนี่ยบ้านล้างอะ
บ้านที่เขาไม่ได้
ชิบ ชิบหายกูโดนผีหลอก
ไปต่อ ไปเก็บเวียดนามไลเตอร์กันต่อ
โอเค
ไปต่อกันเถอะ
เออ
โอ้
จะไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหม
ฮะเดี๋ยวพี่เก็บตัวที่กำลังสำรวจ จี ไอ อยู่เดี๋ยวผมเก็บสองตัวนั้นเอง
ได้ได้
พร้อมนะ
หนึ่งสองยิง เยี่ยมมาก
นี่ใช่ เอฟ สี่ Phantom ปะจากซากพี่พอจะรู้ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึงก่อนสักครู่นะ เจ๊ได้ lighter มาแล้ว
เยี่ยม
ดูจากซากใช่ไหมใช่มันคือ
อือฮึ
เอฟ โฟร์ Phantom
เยี่ยม
คือ เอฟ สี่ Phantom เอฟ
Good work
สี่ Phantom กองทัพเอ่อ
กองทัพบก
กองทัพอากาศ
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 ทำไมถึงกองทัพอากาศ
คืออันนี้จะเป็นสีลายพรางของพวกกองทัพอากาศอยู่แล้ว
โอเคไปต่อ
ถ้าเกิดเป็นของถ้าเกิดเป็น สีสีมันจะเป็นสีขาว
อือฮึไปต่อกันเถอะ
อื่นด้วย
Requiem in pace
แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวชุดชุดนี้มันชุดนักบินเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่เหรอ
เออจ้างมันเถอะ
โอเค ไปเอ่อไปเก็บไปล่อหัวทหาร เวียดนาม
อ่าฮะ เดี๋ยวนะผมเพิ่งรู้ตัวรู้อะไรสักบางอย่าง
อะไร
นั่นคือป้อมปตอหนึ่งป้อม
อือฮึ
สามารถทำให้เรือสหรัฐเอ้ยสามารถทำให้กองบินทั้งกองของสหรัฐไม่ไม่มาไม่กล้ามาส่ง
ใช่
support ให้พวกเรา พี่เห็น logic error ตรงที่ผมเหมือนที่ผมเห็นไหม
อืม
นั่นคือป้อมเดียวแล้วมันเป็นปืนใหญ่ที่ยิงช้าด้วยนะ
เอามันคือ ป้อมไอ้ ร้อยมิลลิเมตรไง
เฮ้ย อยู่เหมือนไอ้นี่มากเลยนะไฮ ไฮเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ถุย
ใช่
มันอยู่เหมือน เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ มากเลย โอเคพี่ เดี๋ยวผมเก็บตัว ตัวที่ไม่ได้ใส่หมวก
พี่เก็บตัวใส่หมวกโอเคเดี๋ยวตัวนะหนึ่งสองยิง
ไม่ต้อง ไม่เป็นไร ไม่ต้องละ โทษโทษโทษ มันขึ้นว่าพี่เล็งตัวที่ยังไม่ได้ใส่หมวกไง โทษที ไปต่อกันเถอะ โอ้ย perk stealth นี่โคตรมีประโยชน์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห วิ่ง
มาเป็นประโทเลยไปทางไหนเดี๋ยววิ่งปุ๊บ
เราไม่บวกครับ เราไม่บวก หรือเราจะบวกมันกับมันก็ได้นะ แต่เราต้องแอบดีๆ
ไม่บอกไม่บอกเราเราย่องไปเราย่องไปเราค่อยมาเก็บมาทีหลัง
อือฮึ
อย่าลืมหลักการ stealth ที่ดีคือหนึ่งมันต้องมองไม่เห็นเรา กับสอง
สาว
คือไม่มีใครมองเห็นเราแล้วไม่เหลือใครที่จะมองเห็นเราแล้วตอนนี้ colonel ล็อกผู้พันล็อกไป
อ่าฮะ
ผู้พันแบบเออ
ถุย โทษทำกันละมาม่อหาย
ผู้พันแบบวากอะ
นั่นไง เราจะเข้าไปยังไงดี ปาระเบิดเข้าไปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว perk หายหมดนะแล้วแต่ perk หายหมดเลยนะ
โห มีระเบิดให้กูไหมเนี่ย อ๋อ มี คือปาระเบิดโดยที่ศัตรูไม่รู้มันก็ไม่หายนะ
ไม่รู้
ลองดูไหม
อ่ะลอง
Python two five, an N V A commander has been eliminated.
อุ้ย perk หายไหม
ไม่หาย
เฮ้ยได้วะ
เยี่ยม
เจ็ดเค
I told ya
โอ้โห
เฮ้ยพี่บ้าจาง
บ้าจังเลยโอ้บ้าจัง รอยอย่างแรงนี่เขียน
ร้อยอย่างแรงเลยนี่ เฮ้ย ลูกซอง เราต้องสำรวจอย่าง
อ๋อโอเค
อะไร เข้า เข้ามาเลย มาเร็ว มาเร็ว
มัน มันมีบังเกอร์อยู่ด้านใต้อะ
ไป
อันนี้แหละ
ไป ช้าช้า
อันนี้นี่นี่
พี่อยากได้ที่เก็บปืนปืนยิงที่เก็บเสียงไหมหรือว่าพี่จะใช้ธนู
ฮะมันไม่มีปืนเก็บเสียง
มีปืนเก็บเสียงแอบอยู่เชื่อผมเถอะ ทำไมไม่งั้นเราก็ได้ใช้แต่ไอ้กระบอกได้ใช้แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ธนูเนี่ย
ก็มีความเป็นไปได้ว่าเราจะได้ใช้แต่ธนู
ไอ้ กระสุน ไม่เป็นไรผมขโมยหมดละ โอ้เอเคเต็มเลย
โอ้ยหมาว่ะ หน้าแปลกที่มันยังอยู่รอด
<laughs> โอเค ไม่ต้องห่วง นี่ไงเพื่อนมัน พี่ออนนี่ไงเพื่อนมัน ช้าช้าปะช้าช้าปะ ตึ๊ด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 
โอ้ย
ตึ๊ด
มีคนนอนอยู่นี่อ่ะ
อือฮึเห็นแล้ว
สองคนนั่นน่ะ
เห็นแล้ว
ตัวนะ พี่เอาอีกคนหนึ่ง อ้าวไม่ทันโอ้ผู้หญิงนี่หว่า
บิกอน
เฮ้ย วิทยุอ่ะ
โอ้โห
ทันสมัยเหลือเกินเวียดกง
นั่นสินั่นสิ
ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันด้านหน้า หมาด้วย โอเค
หน้าแปลกหน้าแปลกมาก
คิวก่อน
เฮ้ยมี มีหนึ่งคนกำลังลงมาด้านล่าง
รอรอดักมัน
ตาย
เดี๋ยวมาเรายิงห้อยกัน เยี่ยม
ตาย เองเองเอง เช็ดแม่อุโมงค์กูจีทำได้ดีมากว่ะ
ดี ดีกว่าบ้าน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  ดีกว่าบ้านคนไทยบางคนอีกนะ
ไม่หมายถึงในเกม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 
นั่น นั่นไปอ่านไป นี่ไงเป็นผู้เก็บเสียง
เฮ้ย ปืนเก็บเสียง
ให้ผมไหมหรือว่าพี่จะเอา
เอาเลยเฮ้ยได้สองคน
โอเค เยี่ยม
โอเค โอเคมันบอกว่าป้อมปืนต่อต้านอากาศยานร้อยมิลลิเมตรถูกตั้งไว้บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วแล้วมันจะทำงาน โฟร์ ทู เซเว่น อ๋อนี่เอง Plantation Bunker
โอ้โห
ไม่มีนะ
เฮ้ยเฮ้ยด้านบน โอ้ โอ้ยิงยากนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปสอยให้ พี่ดูตัวอื่นไว้ด้วย ยากตัวนี้ยาก แล้วก็ตาถั่วด้วย
อันนึงอันนึงเรามี perk stealth เยอะไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Be gone <laughs> เออ
อุ้ยปืนปืนตกปืนตก เฮ้ย ตาย
เกือบแล้วไงทุกคน
เชี่ยจู่ๆมันก็วิ่งลงมาไง
แต่ก็เกือบเสีย perk แล้วไง
ใช่ คือ perk มันไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาใหม่ได้อยู่แต่ เมื่อกี้ตกใจไหม
Crash pilot nearby. Oh, for fuck's sake, there's one of those watchtower again. นั่นน่ะ
ตาย
สามคนสามคน
อ่าฮะ
เยี่ยม
ว่าแต่ไอ้ Crash Pilot เนี่ยบายนี่อยู่ตรงไหนวะ
มันก็มันก็แค่บอกว่ามันอยู่แถวนี้ ไม่ได้บอกว่ามันอยู่ตรงไหน ชูชี
เฮ้ย sniper ติด
อะไรอะเก็บเสียงปะ
ไม่
ไม่เก็บเสียงเหรอ
อืม
เอ้ย อู้ มีประโยชน์ เดี๋ยวผมเอานะ ผมหยิบนะ
อ่าฮะ
ไอ้นี่น่าจะเป็นมาแทนที่ เอ็ม สี่สิบ แน่เลย หรือไม่ก็ M เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆดีกว่า
มีความเป็นไปได้ไหมว่าเวียดนามไลเวียดนาม War Lighter มันจะอยู่ในนั้น
ไม่ มันอยู่แถวนี้ เราแค่ต้องดูว่าตำว่านักบินอยู่ตรงไหน นี่ไงเจอละ
ไหน
เอ็ม สิบสี่ พี่ เอ็ม สิบสี่
ไหน เอฟ สิบสี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงเจ็บกว่า เอ เค นะ พูดเลย ยิงเจ็บกว่าเอ
ขวา
เค
เอ เค รัวขวา
มันรัวกว่าอยู่แล้ว
เอา เออ
เออลืมไปเอ้าปืนกูไปไหนวะอ๋อนี่ไง
นี่นี่
นี่เอา sniper ดีกว่ามันติด scope
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอา เอ็ม สิบสี่ ไปแทนแล้วกัน
แล้วแต่ ผมแค่บอกว่าแล้วแต่ แต่คือมันยิง
เอ เค ไปเก็บบ้านหน้าได้
ใช่มันเก็บมันหน้าได้ไง แล้วทำไม class pilot มันถึงมี เอ็ม สิบสี่ อ่ะ
นั่นสิ มันควรจะถือแบบปืนพกมันก็กริสกันสิ
ปืนพกไม่ก็ปืนท่อโง่ ฉีตุ้ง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  Alarm What do you mean
อ๋อไอ้นั่นคือ alarm สินะ
What do you mean Oh fucking hell
เป็นเป็นเป็นในทิปเดี๋ยวช่วยส่องด้วยไอ้ยทิปดักโกนอฟดักโกนอฟ
ไหน
อยู่นี่นี่
โอ้โหเปลี่ยนเลยแบบนี้ แต่น้องเก็บเสียงปะไม่เก็บเสียงด้วยสัก อืม semi-automatic ดีกว่า เยี่ยม
เดี๋ยวดูเพิ่มเติมโอเคเวียดกง สนใจนาปาล์มลงจุดไหม
ไม่
สเตลล้วนสินะ เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยโดนสักที
เยี่ยม
มันใช้แค่สามดอกแค่นั้นเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยผมแม่นธนูมาก
โอเค
เฮ้ยนั่นไงเพื่อนเรา ผมไปเก็บตัวในบ้านนะ
โอเค
ป๊อก I have a light I have secured the light machine gun lots
อืม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรก็
ยิงมันเลย
โอเคเตลมาสเตอร์อะเตลมาสเตอร์อะ
Undetected
ทิป
หืม
เตลมาสเตอร์
ใช่ เพื่ออะไรอ่ะ
Firebase Echo, this is Python two five. I've neutralized an enemy camp.
Secure เอ็น วี เอ Camp แล้วก็ Liberate แล้ว
หกเอสิบหกเอสิบหก
Likewise, Joker. Thought you were dead. You look like you're still in one piece. Let's get out of here. Firebase Echo, Python two five. I've got Private Chavez with me now. He's alive and well.
Outstanding, Python two five. We'll be waiting for you.
นี่ มีเกราะด้วยมาเอาเลย
อะไร โอเคสักครู่หนึ่งนะขอดูตรงนี้
นี่
ตอนนึงนะการแบบก่อนเดี๋ยวไปเก็บไปไปไปพังฮานอยฮานาก่อน
ใช่ ไปห้าหน่อยห้านะ
นั่นแหละเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวพี่มาร์ค ทหารเวียดนามใต้นะ
อ่ะฮะ
โอเค เอ๊ะฮานอยฮานาก่อน จริงโคตรชอบว่ะ เฮ้ย
อุ้ย ระเบิดไหม ซี โฟร์ ไหม
เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง
เอาไหม
ไม่ไม่มีไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีก็ซีโฟเลย เรีย
<laughs>
อะไรวะ มา
Sniper
พี่กลัวอย่างเดียวคือไอ้เช่โจ๊กเกอร์มันจะทำเราเตียวแตก
หักคอ sniper แล้ว เรียบร้อยแล้ว
เงียบเงียบเงียบ เกิดเตียวแตก
ชิบหายแล้ว ผมเผลอลั่น โอเค เยี่ยม ฮะ นั่นพี่ยิงใช่ไหม
อ่ะฮะ ดักโกนอฟ
ชิบหายแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย ที่เกิดอะไรขึ้น
stealth แตก stealth แตก
เกิดจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ไล่ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์กลับไปก่อนดิ
อืม นั่นแหละ น่าจะเป็นเพราะไอ้โจ๊กเกอร์นี่แหละ ที่ทำเรา stealth รั่วเนี่ย ช่างเถอะ
ออก เอ เทปดูตรงนี้
อือฮึ ว้าว bastard
เชี่ย
Savage Absolute savage.
Python two five, Allied troop located and released.